สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้แจ้งเพื่อทราบ FC แฟนคลับพ่อๆแม่ๆทุกท่านวันที่ 7 เมษายนนี้ถ้าหากไม่มีธุระหรือภารกิจที่ไหนเตรียมเปิดหน้าจอรอชมหนุ่มน้อยเสียงหวานน้องลีโออธิปไว้ได้เลยนะครับเพราะวันที่ 7 ที่จะถึงนี้น้องมีการไลฟ์สดให้กับทุกท่านได้หายคิดถึงนะครับส่วนน้องจะพูดคุยในเรื่องอะไรนั้นต้องรอติดตามชมในวันที่ 7 นี้นะครับน้องจะเริ่มไลฟ์สดเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป FC แฟนคลับพ่อๆแม่ๆคิดถึงน้องต้องไม่พลาดนะครับและนี่ก็คือการอัปเดตล่าสุดของน้องลีโออธิปในคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ